ครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาดู การกินกระแสไฟนะครับของไอเครื่องช็อตวัวนะครับ เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะครับ นี่นะครับตามนี้เลยนะครับยี่ห้อนี้ ก็อันนี้ผมต่อ ตรงจาก charger เลยนะครับ ต่อจาก charger เลยจากช่องโหลดของ charger เนาะ มันจะ ง่ายนะครับ ไม่มีเบรกเกอร์ <laughs> ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ต่อ แบตเข้า charger แล้วก็ต่อแผงเข้า charger นะครับ แล้วก็ต่อเครื่อง นะครับ ต่อเครื่องเลย ก็เปิดเครื่องนะครับ เครื่องนี้มันใช้ได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันกินไฟไปเท่าไหร่ นี่นะครับ ช่องโหลดมันทำงานแล้ว ตอนนี้แบตที่ สิบสามจุดหก นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับ ไฟเข้าแบตนะครับ ศูนย์จุดเก้า แอมป์ เพราะไม่มีแดดเนาะ แล้วก็ไฟที่เครื่องกินนะครับ มันจะไม่นิ่งนะครับ มันจะกินเนี่ยอย่างเงี้ย ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสาม นะครับ ตามที่มันดีดนะครับ ตามที่มันดีดปิ้งปิ้งนะครับ น่าจะได้ยินอยู่เนาะ นี่นะครับ ก็กินประมาณนี้ครับ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ charger ก็ตัวแล้วไม่กี่บาทนะครับ ถูกๆ สอง สองร้อยกว่าบาทนะ เครื่องก็ แปดร้อยกว่านะครับ แล้วก็แผงอีกเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ก็เอามาเชื่อมเอาเองนะครับ หรือใครงบน้อยก็ ใส่เป็นโครงไม้ก็ได้นะครับ โครงไม้ก็ทนอยู่ เพราะว่า ผมมีแผงอยู่ชุดหนึ่ง ผมก็ทำเป็นโครงไม้ก็สองปีแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย เป็นเสาไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็แบตเป็นแบตรถยนต์นะครับ มือสองรถเก่าๆครับ ที่ เสียแล้วที่ทิ้ง แต่ใช้แบตเล็กๆก็ได้นะครับ แผงก็สัก สามสิบวัตต์ก็ได้ ของผมมันห้าสิบวัตต์เนาะ แล้วถ้าเราใช้แค่ตอนกลางวันนะครับ ก็แผงสักสามสิบวัตต์ แล้วก็เป็นแบตสัก แบตมอไซค์ก็น่าจะได้นะครับ ชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยก็ได้นะครับ ไม่พัง เพราะว่าของผมก็ยังใช้ได้อยู่ ถ้ามันพังก็น่าจะพังไปตั้งนานแล้ว ตอนนี้ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ก็ไม่กี่พันเนาะ ก็เอาไว้ล้อมรั้วนะครับ หรือใครจะมีไอเดียทำเป็นชุด เล็กๆนะครับ แบบชุด ยกกลับบ้านได้ก็ ทำได้นะครับ ถ้ากลัวหายไว้สวนไว้อะไรเงี้ย แต่ว่าพวกนั้นมันต้องใช้แบตที่เล็กๆหน่อยเนาะ พวกแบตลิเธียมอะไรก็ดีนะครับ มันจะเบาแบตน้ำมันหนัก ก็ นี่ก็ใช้ได้ปกตินะครับผม เปิดเครื่องไว้ ก็ปิดไว้นะครับ เป็นกล่อง กล่องยี่ห้อนี้นะครับ สั่งจาก Lazada น่าจะ ร้อยสองร้อยนะ เบอร์อะไรเนี่ย ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเบอร์อะไร นะครับยี่ห้อนี้เลย ก็ นี่นะครับ วัวก็ปล่อยไปแล้ว ปล่อยฝั่งวันนี้ปล่อยฝั่งนี้นะครับ ปล่อยไปแล้วนู่นทางต้นไม้ใหญ่นะครับมันก็จะหากินทางนู้นไป ส่วนอีกฝั่งก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงหญ้าแปลงหญ้าแบ่งไว้สองแปลง ก็ให้มันเดินแทะเล็ม แรกๆมันก็จะโดดอยู่นะครับวัวมัน มันไม่กลัวแต่ว่าพอมันโดนช็อตสักทีสองทีก็ไม่กล้าแล้ว ทุกวันนี้ก็ไม่กล้าโดดนะครับ กลัวโดนช็อตครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ใช้ได้ดีนะครับ ไอ้เครื่องช็อตวัวตัวนี้ ทำเองประหยัดนะครับก็ถ้าใคร ไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็ทักมาสอบถามแอดไลน์นะครับหรือโทรมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ